สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ ก็มาพร้อมกับสูตรที่ง่ายๆเลยนะคะ ตามแบบฉบับของช่องอร่อยแบบบ้านๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ใช้รากผักชีทั้งหมด 6 รากค่ะ แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีน กระเทียมจีนใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 1 หัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ปอกให้เรียบร้อย ส่วนใบผักชีก็นี่ค่ะ ก็หั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับโรยในตอนท้าย วันนี้เราจะใช้เป็นพริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำก็ปริมาณอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันค่ะ เครื่องทั้ง3อย่างนะคะ ก็จะมีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทยค่ะ เราจะเรียกว่าสามเกลอค่ะ ความละเอียดของสามเกลอเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำผึ้งค่ะ วันนี้ความหวานเราจะใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 1 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติแล้วก็มาหมักกันค่ะ ใส่สามเกลอลงไปแล้วก็ใส่เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่ลงไปทั้งหมดอยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะใส่ซอสหอย ซอสหอยใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครที่ชอบความเค็มเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปอีก 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวพอคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ และส่วนใครที่ชอบความนัวๆนะคะ ของผงปรุงรสแล้วก็ผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติ เดี๋ยวเราจะหมักไว้นะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง รวบรัดตัดภาพมาที่ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มอบกันเลยค่ะ ก็ให้เตรียมเป็นหม้อไว้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ซี่โครงที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำล้างหม้อนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็เติมลงไป จากนั้นก็ติดแก๊สติดไฟเลยค่ะ ตรงนี้จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ช่วงแรกจะใช้เป็นไฟกลางก่อนนะคะ ก็ปิดฝาหม้อไว้ประมาณสัก10นาทีค่ะ ก็หมั่นมาเปิดแล้วก็คนๆซี่โครงหมูค่ะ
อย่าเพิ่งพูด
จริงๆแล้วก็ต้องหมั่นดูนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอบไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็คน้ำด้วยค่ะ น้ำก็จะค่อยๆงวดลงไปแล้วก็ลดลงไปค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าซี่โครงหมูของเราจะได้เปื่อยด้วยค่ะ ก็10นาทีก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วก็คนๆเขาสักเล็กน้อยค่ะ เมื่อน้ำลดได้ประมาณนี้แล้ว ก็ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตอนนี้น้ำของซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งของเราก็ค่อยๆลดลงลดลงแล้วค่ะ ก็ลดลงมาประมาณนี้แล้ว ซี่โครงหมูก็เริ่มที่จะเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวอีกสักประมาณ5นาทีก็พอแล้วค่ะ ปิดฝาหม้อแล้วก็เคี่ยวไปอีก5นาทีค่ะ เมื่อครบ5นาทีก็เปิดฝามาให้เราเตรียมเป็นใบผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็คนคลุกเคล้านะคะ ให้ผักชีสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ จะเห็นไหมคะว่าจะมีน้ำของหมูอบนะคะ เป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ เห็นไหมคะ น้ำตรงนี้คลุกกับข้าวจะอร่อยมากๆ เมื่อได้แล้วเสร็จแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้ำของหมูอบนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เพราะตรงนี้แหละค่ะก็คือน้ำอร่อยมากๆ ราดลงไปด้วยค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ